ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้นะคุณวิทยา ได้ นำสินค้าอุ้ยไม่ใช่เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน
ผลิตภัณฑ์ ครับชุมชนใช่ครับ
ชุมชนอะไรนะ
เอ่อเราเรียกว่าโครงการสกลนครโมเดลนะครับการใช้นวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์
อืมครับ
ไปเพื่อปรับปรุงเรื่องของเอ่อการปลูกพืชต่างๆ การปลูกพืชสมุนไพรแล้วมานำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์
อืม อืม
อย่างเช่นตัวนี้เป็นน้ำมันไพลสกัดนะครับ เราปลูกด้วยนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยนะครับ
อืม
แล้วก็นี่เป็นยาสระผมฟ้าทลายโจรบวกด้วยเอ่อพืชสมุนไพรอื่นๆนะฮะแล้วก็นี่เป็นยาฟ้าทลายโจรของเราซึ่งสารสำคัญสูงมากมากกว่าท้องตลาดทั่วไปนะครับมีวางจำหน่ายที่ร้านเพียวบิ๊กซีทั่วประเทศมินิบิ๊กซีทั่วประเทศนะครับ
อืม อืมอันนี้เป็น อืม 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 อื ม
วันนี้มีความยินดี
แล้วแล้วอันนี้อันนี้ล่ะ
อ่ะอันนี้
มีมีจำหน่ายไหม
มีอันนี้ต้องโดยตรงก่อนนะครับ ทางออนไลน์แล้วก็ติดต่อทางเบอร์โทรทางชุมชน
อืม อืม เอ่อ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 ชุมชน
นะครับ
ชุมชนที่ผลิตนี่อยู่ที่ไหน
อยู่ที่วานอน
อำเภอวานรนิวาสเราอืม
นะครับวานอนนะครับ วานอนนิวาสแล้วก็ตัวนี้เราเอ่อจำหน่ายแล้วที่ร้านบิ๊กซีเพราะว่าเราสามารถได้อย.แล้วนะครับ
อืม อืม
ส่วนตัวนี้เราก็ได้เลขอย.แล้วเรียบร้อยนะครับ
อืม
นี่คือเราใช้นวัตกรรมทางของมหาวิทยาลัย ไปปรับปรุงเรื่องการปลูกให้ได้สารสำคัญสูงแล้วเอามาแปรรูปแล้วก็ขอเลขอย.
อืม อืมอืม อืม เราผลิตเราผลิตอยู่ที่ไหนสำนักงาน
ทะเบียนยา อันนี้อันนี้
ที่ตั้งที่ตั้ง
ที่ตั้งโรงงานได้มาตรฐานเป็นวิสาหกิจเป็น เอส เอ็ม อี ของที่อำเภอบ้านม่วงซึ่งอยู่ในเครือข่ายของพวกเรานะครับ
อืม อื ม อื
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะพัฒนาเกษตรกรชาวบ้านของเราได้เนี่ยนอกจากได้ปลูกแล้วเนี่ยนะครับด้วยนวัตกรรมแล้ว
ม ครับ
เราก็ยังมีเครือข่ายที่เป็นโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐานของอย.มาตรฐานจี
อืม อืม
เอ็ม พีนะครับถึงจะไปขออย.ได้
ครับผมครับผม อืม
สุดท้ายเราเอาไปขายในท้องตลาดในที่ไหนก็ขายได้ปลอดภัย
อืม อืม
นะครับ ไม่ว่าตรงนี้ขายที่บิ๊กซีนะครับ แล้วต่ออนาคตต่อไปของพวกนี้เราก็จะขึ้นขึ้นห้างบ้างขายในนี่แหละครับ
อืม
อย่างร้านคำตอบก็สามารถที่จะเป็นเป็นเอามาเป็นแหล่งที่สนับสนุนชุมชนของพวกเราได้ด้วย
เอามาได้ อ๋อ อืม ได้ยินข่าวว่าไอ้ไอ้เกษตรกรที่ผลิตนี่รายได้เยอะมากแล้วก็ดีกว่าไปปลูกข้าวอีกว่างั้น
นะครับ คือ คือของเราเนี่ยต้องต้องอันนี้ต้องเรียนผ่านสื่อนิดนึงว่าเรามีทางท่านสสสกุณาสารนันท์นะครับ เป็นผู้ผลักดันโครงการว่าเอานวัตกรรมเข้ามาเสริมเพิ่มรายได้
อืม อืม
เอาเขาเรียกว่าการตลาดนำ
อืม อืม
นวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรโดยที่วานอนเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่นำร่องอำเภอนำร่องนะครับเพราะว่า
อ่า อืม ครับผม
รายได้เพิ่มขึ้นมาถึงเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท
โอ้
นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ หนึ่งหมื่น บาทเดือนเดียวแล้วหายไปเลย แต่มันคงที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ตลอดไป อ๋อ
เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกแค่สมุนไพรอย่างเดียว
อืม
เฉพาะฟ้าทะลายโจรอย่างเดียวเราปลูกไพรเราปลูกขมิ้นชันปลูก
อืม อื ม
โอ้อีกหลายตัว
ครับ
นะครับอีกหลายตัวครับ
อันนี้ละมั้งที่บอกว่าสกลนครเมืองแห่งพฤกษเวชที่เป็นความจริงจับต้องได้รูปธรรมที่สุดตั้งแต่ได้ยินประกาศมาเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเราบอกพฤกษเวชแต่บางทีเราหาแปลงสมุนไพร
อืม อยู่ที่ไหน
บางทีมันก็หายากเหมือนกันนะ
ไม่รู้จัก อ่า
<laughs> แต่สิ่งที่ตอนนี้ที่เห็นก็คือผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับก็ลงมาที่แปลงมาพื้นที่วานอนนิวาสของพวกเราเนี่ย้นะครับมาดูที่แปลงสมุนไพรไม่ว่าสภาพัฒน์ไม่ว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก่อนท่านก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็อนาคตใกล้ๆนี้
อืม โอ ครับผม ครับ อืม อืม อือฮึ
ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองก็จะตามมาท่านอาจารย์
โอ้โอ้ ได้ยินข่าวว่า
นายกรัฐมนตรี
ท่าน ท่านสนใจเรื่องนี้มาก
สนใจครับสนใจมากสนใจมากครับ
โอ้โห อันนี้แหละครับที่บอกว่าถ้าคนสกลนครไม่ช่วยกันพัฒนาสกลนคร และถ้าพัฒนาแล้วเงินไม่เข้ากระเป๋าชาวบ้านเนี่ย
ใช่ครับ
สำหรับผมไม่เรียกว่าการพัฒนานะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันจะต้องกระจายรายได้ให้ชาวบ้าน แล้วจากนั้นพวกเราที่พากันทำนี่ก็ได้บุญได้กุศล
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เราก็จะไปเป็นพระอรหันต์กันในอนาคต ก็ต้องการแค่นั้นนะ
<laughs> แล้วสิ่งสิ่งที่ชาวบ้านปกติปลูกพืชแล้วก็ขายได้ได้วัตถุดิบขายวัตถุดิบก็ได้เงินมาเข้ากระเป๋าอย่างแรกนะครับได้ละสิ่งแรก
อืม อืม ครับผม ครับ
สิ่งที่สองก็คือกลุ่มชาวบ้านเราเนี่ยเราจะตั้งเป็นเรียกว่า social enterprise บริษัทเพื่อชุมชนตั้งบริษัทมาแล้วให้เกษตรกรพวกเราเข้ามาร่วมกลุ่มด้วย
อืม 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 โอ้ ว้าวโอ้
เพราะฉะนั้นถ้าขายตรงนี้ได้ก็เข้ามาตรงนี้แล้วก็ปันผลคืนให้เกษตรกรของพวกเรา
อืม อืม ครับ ครับ
นะครับเกษตรกรของเราเคยขายได้ฟ้าทะลายโจรกิโลละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเรามาขายโดยใช้ เขาเรียกว่า social enterprise เนี่ยเป็นตัวผลักดันเป็นคนทำตลาดให้ก็ได้ราคาเพิ่มขึ้นมาสี่ห้า
ครับผม ครับผม ครับ ครับ
เท่า
ครับ เกษตรกรที่อยู่นอกเหนือจากเขตอำเภอวานรนิวาสหรืออยู่ที่อื่นอยากจะเข้าไปก็มีการพูดคุยกันได้
ได้ครับเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเริ่มเอาโมเดล
เออ ครับ
ที่ที่เรียกว่าโมเดลเพราะว่าเราสามารถไม่สามารถทำพื้นที่ใหญ่ได้หนึ่งด้วยงบประมาณ
ครับ ครับ
สองด้วยกำลังคนที่จะไปดูแลเพราะเพราะที่ที่วานอนเราไปทำเนี่ยคือพวกผมในฐานะที่ส่วนหนึ่งของที่วิจัย
ครับ
มหาวิทยาลัยต้องเข้าไปดูแลพาชาวบ้านทำอันนี้คือเคล็ดลับสำคัญอย่างหนึ่งคือไม่ใช่เราเอาเงินลงไปอย่างเดียวงบประมาณลงไปอย่างเดียวแล้วปล่อยให้ชาวบ้านทำแต่นี่เราจะเข้าไปดูแลโดยตรงพาเขาปลูกเลยครับ
อืม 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 อ๋อครับ อ๋อ ไม่ใช่ ครับ
พาเขาปลูกพาเขาทำพาเขาบริหารจัดการทุกอย่างอันนี้คือโมเดลอันนี้คือเป็นโมเดลแต่ทีนี้ถ้าโมเดลนี้สำเร็จ
ครับ ครับผม
เราก็ขยายไปพื้นที่
อืม อื
รอบข้างได้ทั่วจังหวัดได้
มครับ ครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับ มีรายละเอียดปลีกย่อยอยู่ วันนี้ชมรมอารยธรรม อาจารย์สารสนธิบุญโยตยาน กับผมและก็อีกหลายท่านนะครับ ก็เลยมาสนทนาพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน ว่าทำยังไงทางคุณวิทยาจะได้นำเรื่องราวอื่นๆที่ขยายมากขึ้น
ยินดีครับยินดีครับ
ให้ ให้ถึงชาวบ้านโดยเสนอไปที่รัฐสภานะครับ
ครับ ยินดีครับ
ขอบพระคุณที่มากดไลค์ให้ ใครกดไลค์คลิปนี้นะ รางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่รอคุณอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณไม่กด ชาตินี้ชาติหน้าคุณจะไม่ถูกหวยเลย ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับที่วานอนเนี่ยเขามีสโลแกนอย่างหนึ่งก็คือชาวบ้านเกษตรกรจะถูกหวยทุกวัน
เออ
เพราะว่ามีรายได้จากขายขายนี่ทุกวันนะครับไม่ต้องรอสิบหกกับวันที่หนึ่ง
เออ เอาทุกวันเลยโอ้ครับครับครับโอ้
<laughs> เอาทุกวันเลยครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 